สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากลำปางนะคะ ก็จะเป็นซูชินะคะ ซูชิ เป็นซูชิไข่นะคะ ซูชิปลาแซลมอน แล้วก็เป็นซูชิข้าวปั้นนะคะ อย่างละชิ้นนะ อันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกระบี่นะคะ ก็จะเป็นป๊อปคอร์นนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็โมนิโมนินะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ นี่นะก็จะเป็นป๊อปคอร์นนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ปังปอนคาบินะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นไอติมโคนเคโรโลนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีค่ะ ก็เป็นน่องไก่นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ ก็เป็นซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ ก็จะมีเป็นมังคุดนะคะหนึ่งชิ้นกับไอติมโคนจัมโบ้นะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากแพร่นะคะ ก็เป็นบิงซูนะหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากพิษณุโลกนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะสามกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นซูชิปลาแซลมอนนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายนะ ก็จะมีเป็นน่องไก่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ซูชิไข่นะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะโมนิโมนินะคะ ทั้งหมดสี่กล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจากลำปางค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นมังคุดนะคะหนึ่งชิ้นนะ นี่นะคะอีกหนึ่งชิ้นเป็นสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นซูชิไข่นะคะ ซูชิปลาแซลมอน โมนิโมนินะคะสามกล่องนะคะ แล้วก็เป็นมินิบันขาวหน้าเต้าหู้นะคะสองมินิแครกเกอร์นะคะ อุ้งเท้าแมวนะ ปลานะคะ แล้วก็โดนัทมิกกี้นะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ ก็จะมีเป็นมังคุดนะคะหนึ่งชิ้น ซูชิค่ะ ซูชิปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ซูชิไข่นะ อย่างละชิ้นนะคะ ไอติมโคนจัมโบ้ค่ะ จัมโบ้โดนัทคิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นจัมโบ้บานเหลือง เฮดบันแมวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปากกาหอยทากนะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะ เฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายสองชิ้น แล้วก็ซูชิปลาแซลมอนนะคะสองชิ้นค่ะ โมนิโมนินะคะ อีกสองชิ้นนะ อันนี้เป็นปากกานะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะมีเป็นปังปอนคาบินะคะหนึ่งชิ้น ปังโบนะคะ ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ แล้วก็ปังหนอน มินินะคะคะแบบนะหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็จะมีเป็นเงินทอนนะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งชิ้น ซูชิไข่นะคะหนึ่งค่ะ เป็ดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์นะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็จะมีเป็นปังโบนะคะหนึ่งชิ้น ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ แล้วก็สับปะรดนะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองนะคะ ก็จะมีเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มินินะคะกับซาลาเปานะคะ แล้วก็ฮะเก๋านะคะหนึ่งชุดนะคะ ไอติมโคนจัมโบ้นะคะซาลาเปากุเดทามะนะคะฝรั่งนะ medium bun หน้าตลกนะคะ แล้วก็เป็นมังคุดสีชมพู mini bun เต้าหู้นะคะ อุ้งเท้าแมว แล้วก็เป็นโมนิโมนินะคะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากสระบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นข้าวโพดปิ้งนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ ส้มนะคะหนึ่งซาลาเปากุเดทามะนะคะ แล้วก็เป็นเฮดบันแมวหน้าอูมามินะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นกระรอกนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ หมาแฮมเบอร์เกอร์นะคะ น่องไก่นะคะ ปังโบแล้วก็อันนี้จะเป็น yamroll นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นปากกาหอยทากนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น English Bread นะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็จัมโบ้ครัวซองนะคะหนึ่งปลาวาฬมิลลี่นะคะ แล้วก็เป็นสมุดโน้ตนะคะ กับเงินทอนด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะมีเป็นปลาหมึกยักษ์นะคะ นี่นะปลาหมึกยักษ์นะคะหนึ่งชิ้น ป๊อปคอร์นนะคะ แล้วก็เป็นซูชิไข่นะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นปากกานะคะ อันนี้เป็นของน้องตัวชลบุรีนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะ นี่นะสองแพ็คนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่หนีบกระดาษค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากลำพูนนะคะ ก็จะมีเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ปังปอนคาบิอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสระบุรีนะคะ ก็จะมีเป็นซูชินะคะ เป็นซูชิข้าวปั้นนะคะ ซูชิปลาแซลมอน แล้วก็เป็นซูชิไข่นะคะสามแบบนะคะสามแบบสามชิ้น แล้วก็เป็นมังคุดนะคะ แมวกวักแบบนอนนะ แล้วก็อันนี้เป็นสมุดโน้ตหมีภูนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ ก็จะมีเป็นป๊อปคอร์นนะคะหนึ่งชิ้นนะคะ ปังปอนคาบินะคะ ซูชิปลาแซลมอน ไอติมโคนจัมโบ้นะ แล้วก็อันนี้เป็นปากกาค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็นมินินะคะหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็จัมโบ้ดอนคิตตี้นะคะ โมนิโมนินะคะ อีกสามกล่อง แล้วก็นี้จะเป็นปากกาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีนะคะ ก็จะเป็นไอติมโคนเป็ดฟ้านะคะ แล้วก็ไอติมโคนเคโรโรนะคะ อย่างละชิ้นนะคะ ซูชิข้าวปั้นนะคะ แล้วก็ปังเกียวนะคะ ปังหนอนนะ อันนี้จะเป็นปากกานะคะ ปากกาไฮไลท์นะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็จะเป็นจัมโบ้ครัวซองนะคะหนึ่งชิ้น นางฟ้านะคะ แล้วก็ปลาวาฬมิลลี่นะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะเป็นปังปอนคาบินะคะสองชิ้นนะคะ ปังโบนะคะ เป็ด แล้วก็อันนี้จะเป็นส้มนะ อันนี้เป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะเป็นมังคุดนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากจันทบุรีนะคะ ก็จะเป็นขาไก่นะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ มิตคาวาอินะคะหนึ่งชิ้น ซูชิข้าวปั้นนะคะ มินินะคะค้าแบบนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซาลาเปากุเดทามะอีกสองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นจัมโบ้ครัวซองนะคะหนึ่งชิ้นนะ ป๊อปคอร์นนะคะหนึ่งแล้วก็ซูชิปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ซูชิไข่หวานนะคะ มังคุดนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองนะคะ ก็จะมีเป็นจัมโบ้ครัวซองนะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็บิงซูนะคะหนึ่ง น่องไก่นะคะสองชิ้น ปังปอนคาบินะคะสองแล้วก็มีเป็นข้าวโพดปิ้งนะคะ สับปะรด แล้วก็ซาลาเปากุเดทามะนะคะปลาวาฬนามิลลี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคลิปหนีบกระดาษนะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ ก็จะมีเป็นบิงซูนะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ ป๊อปคอร์นนะคะหนึ่ง ซูชินะคะ ซูชิปลาแซลมอน แล้วก็เป็นซูชิไข่นะคะ อย่างละชิ้นปลาวาฬมิลลี่นะคะ มังคุด แล้วก็เป็นมินิอุ้งเท้าแมวนะคะสองชิ้นกับมินิบันขาวหน้าเต้าหู้นะคะ อีกสองชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากจันทบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นโมนิโมนินะคะหนึ่งเซตนะคะหนึ่งแพ็คนะและอย่างต่อมานะคะจะเป็น จัมโบ้ครัวซองนะคะหนึ่งชิ้น ไอติมโคนถ้วยฟูนะคะ แล้วก็ข้าวโพดปิ้งนะคะ ซูชิปลาแซลมอนนะคะ ก็เป็นพวกมินินะคะคะแบบไปกับฮะเก๋าซาลาเปานะคะซาลาเปาอิโมจินะคะ ไอติมโคนจัมโบ้ซาลาเปากุเดทามะนะคะ มังคุดสีชมพู แล้วก็อันนี้จะเป็น yamroll นะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ ก็ขอบคุณน้องทั้งสามสิบแปดคนมากๆเลยนะคะ